สดๆในรายการเลยนะคะ เอส เอ็ม เอส นะคะพิมพ์ C เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่แปดสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง นะคะ อยู่กับพีช ปิยฉัตร กวินานนท์ค่ะ อยู่เป็นเพื่อนคุณตลอด หนึ่ง ชั่วโมงเต็มกับรายการ Speed Knows นะคะ นอกจากนี้นะคะทางเว็บไซต์ เรายังอยากให้คุณได้ลอดแล่นเข้าไปนะคะในเว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท สปีดแชนแนลไทยแลนด์ ดอท คอม เว็บไซต์นี้นะคะรวบรวมเนื้อหาทั้งหลาย นวัตกรรมยานยนต์ทั้งไทยและต่างประเทศนะคะตื่นตาตื่นใจกันแน่นอนเข้าไปได้เลยที่เว็บไซต์นี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สปีดแชนแนลไทยแลนด์ ดอท คอม นอกจากนี้เรายังมีช่องทางทาง Facebook ก็มีนะคะ Speed Knows ค่ะ พิมพ์เข้าไปเลยคำนี้เป็นแฟนเพจของเรา คุณจะไปฝากคำถามเรื่องประกันภัยก็ได้ เรื่องไฟแนนซ์ก็ได้ โหลดคลิปภาพก็ได้นะคะ ไปขับขี่ที่ไหนมาเจอเจอหนทางที่อาจจะเป็นอันตรายมาเตือนภัยกันสำหรับเพื่อนร่วมทาง
ดอกเมื่อกี้มันต้องเต็มมาก
หรือไปเจออุบัติเหตุนะคะ ก็สามารถถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็มาโหลดลงที่ Facebook นะคะ จะได้มาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะคะ เป็นอุทาหรณ์ในการใช้รถใช้ถนนนะคะ วันนี้นะคะยังสดใสกันค่ะ ถึงแม้จะกลางสัปดาห์กันแล้วนะคะ ต้องขอบคุณด้วยนะคะ Miss Lily Flower ดอกไม้สวยๆสั่งจองได้ให้กับคนพิเศษนะคะ ก็ที่ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปดพัน นั่นเอง แล้วเราก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับน้ำมันเครื่องปตทค่ะ น้ำมันเครื่อง Performa Synthetic น้ำมันเครื่อง Performa Racing Synthetic น้ำมันเครื่อง Performa Super Synthetic น้ำมันเครื่องมาตรฐานสูงจากปตทนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ วันพุธกลางสัปดาห์พูดคุยกันมาหลายเรื่องแล้วรายการของเรา ไม่ว่าจะเป็นมาตรการคืนเงินให้กับคนที่ซื้อรถคันแรกตามเงื่อนไขของรัฐบาลนะคะ ก็พูดคุยกันไปหลายแง่มุม ประกันภัยก็พูดคุยกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน หลายครั้งค่ะที่คุณผู้ชมรายการของเราแฟนรายการนะคะ สอบถามมาทั้งทาง เอส เอ็ม เอส แล้วก็ทางหมายเลขโทรศัพท์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดไฟแนนซ์รถจักรยานยนต์ หลายคนบอกว่าโอ้ไม่ค่อยพูดถึงกันเลย เนี่ยเราก็เป็นคนหนึ่งนะที่ใช้รถจักรยานยนต์นะอยากจะซื้อรถนะ มีไฟแนนซ์ให้กับคนกลุ่มนี้หรือไม่ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยอย่างคนกรุงเทพเนี่ยนะคะ โอ้โหรถจักรยานยนต์นี่ก็ถือว่าเท่าไหร่ละสิบกว่าล้านคัน